สวัสดีครับผม ก็คือการเข้าแบบเดิมๆ สวัสดีครับ
ในสปอร์ตแฟนเมื่อกี้ก็ตบมือกันแหมเดิม
นะฮะ ล้มบอลนะฮะวันนี้ YouTube ล้มบอลของเรานะครับ
อะไรพูดอะไรล้มบอลนะวันนี้ล้มบอล YouTube อะไร ค่อยๆดีเรียบเรียงดีๆ
วันนี้เราจะมาวัดในเรื่องของ skill
skill
สมองนะฮะ
yeah ครับ
cerebrum ฝั่งซ้ายก็คือเรื่องของความจำฝั่งขวาเป็นเรื่องไหวพริบปฏิภาณนะนอกจากมอสแล้วไหวพริบก็ปฏิภาณเหมือนกันนะครับ
ครับผม ความรู้ ปฏิภาณหมายถึงว่าไอ้นี่ปฏิภาณเพชรพูนแหละ
อ๋อ อันนั้นพี่ต๊อป เออ
ระหว่างต๊อปกับซอใครจะมีความรู้เรื่องฟุตบอลมากกว่ากัน
ๆอ่าแต่ว่ามันจะเป็นแบบภารกิจแบบต้องใช้ความเร็วหนึ่งคือความเร็ว
ไง ครับ
คิดเร็วพูดเร็ว
ถามปุ๊บตอบปั๊บเลย
อ่าตอบปั๊บเลยเร็วที่สุดสมมติผมพูดว่า
ครับ
ฉายาบุรีรัมย์
ปราสาทสายฟ้า
อ่า สมมติผมพูดว่าฉายาของคันโตนา
เอริกเดอะคิง
อ่าอะไรอย่างนี้
ได้ปะ
ก็ไม่รู้ใครตอบเร็วกว่าก็
อยู่ปะเนี่ยไอ้ถามจริงๆมึงจะพูดอะไรไหมเนี่ย
ไม่พูดอะไรเลยเข้าแบบใหม่ไง
คือการพูดแต่ละครั้งของพี่อ่ะมันพูดจะต้องดีพูดต้องได้อะไรไม่ไม่ใช่พูดไปเรื่อย
ดีแต่ดีๆแล้วไม่พูดอะดีแล้ว
ฮะ
เมื่อกี้มึงพูดไปแล้วทีนึง
แล้วก็มีบทลงโทษด้วยนะแต่ละครั้งเนี่ยถ้าสมมุติว่าตอบถูก
นี่
ครับ
ได้เอาแป้งจิ้มหน้า คู่ต่อสู้
นี่นะแป้งนะ
อ่าไม่เห็นหรอกมันขาว
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่แล้วมันติดเหรอถ้าถ้าแบบมัน
เอาลองดูดิ <laughs>
กูรู้ ไม่ต้องลอง
ลองดูดิจะได้รู้
จริงๆไม่อยากรู้อ่ะลองลองใช้นิ้วจิ้มจิ้มแค่นั้นมันติดไหม
อ่าโอเค
มันไม่ค่อยติดนะ
ติด
โอ้ยเสียวพี่
เนี่ยเนี่ย
อ๋อติดไม่ต้องครับสมมุติว่าถ้า
สมมติว่าต๊อปตอบปุ๊บไม่
ผิด
ไม่ถูก
ถูกต๊อปโดนลงโทษเลยโดนไอ้นี้จิ้มหน้าเลย
คุณต้องตอบนะ อ่าแต่
อ่า
แล้วผมต้องเป็นคนตอบถ้าผม
คุณต้องตอบ
อ่า
ตอบไม่ถูกอีกต๊อปก็จะเป็นคนทำคืนเออจนกว่าจะถูก
ก็จิ้มคืน ใช่
จนกว่าจะถูกอ่ะ
เออ
พ่อเนี่ย
จิ้มกันไปเรื่อยๆ
ก็พอก็ข้ามไปข้ออื่น ก็คือมันไม่รู้แล้วแหละ
มันไม่ยากขนาดนั้นหรอก
เออเอาโอเคโอเคอ่ะ
อ่ะพร้อมถามเยอะมากนะเอาเอางี้เอาหัวข้อนี้ก่อนหัวข้อลิเวอร์พูลก่อนนะ
อ่า
โอเคโอ้ย
นี่อันนี้เฉพาะลิเวอร์พูลก่อนนะ
โอ้ยมึงนี่นะ
พูดฉายานะครับ The God
ล็อบบี้ฟาวเลอร์
อ่า <laughs> นิ่งวะ
ไอ้เหี้ยลิเวอร์พูลอ่ะ
โธ่ยากไหน The God อ้าวขาว
โอ้โหเสื้อกู
กูไม่ได้ทำอะไรเสื้อมึงนะ
เบบี้โก
ไมเคิลโอเว่น
โอเว่น ฝั่งซ้ายครับ
อ้ายอ้ายอ้าย
คุณช่วยตอบชื่อเต็มด้วยไม่ใช่โอเฟนโอเฟนเลย
อ่าโอเคโอ้นี่นี่แค่สองจุดเองนะ
แบบตอนรับสงกรานต์ไง ตอนรับสงกรานต์
โอ้ ยแม่งเอ้ย
ชัดมากเลยอ่ะ ต่อไปครับเทนอาโน อายุเท่าไหร่
ยี่สิบหก
ผิด
ยี่สิบสี่
ผิด จิ้มก่อน
ยี่สิบสามป่ะ
ผิด
เอา
จิ้มกันเลยครับ
อ่าสองทีแล้ว
ไม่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 กูถามกูถามไอ้เหี้ย
เทนอาโน อายุยี่สิบห้า
โอ้โห
ข้ามกัน
มึงเอาแว่นออก
อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ทำไมอ่ะ น่ากลัวไม่ออกตรงนี้
เดี๋ยวมันต้องต้อง
โอเค
โอ้ไม่ถูกเลยว่ะ
ต่อไปครับ
เสียดีวะแม่งกู
ส่วนใหญ่เบอร์เสื้อของเจอราร์ด ในทีมชาติอังกฤษคือเบอร์
แปด
ผิด
เอ้ยไม่ใช่เฮีย
สี่
ถูกต้อง
ไป นั่นมัน
อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยบอกบอกบอกคุณผู้ชมว่า คือไหวพริบบางครั้งไม่ต้องตอบเร็วเพราะเรารู้ว่าฝ่ายฝ่ายเนี้ยเขารอแล้วไงเขาแล้วเขาช้อนมั่ว
ไป อ้าวไปลิเวอร์พูลอ่ะ
แปดนั้นในลิเวอร์พูล
เจอราร์ด
เออไม่ให้แปด
ไอ้ไอ้
อะไร
เออใน
ลัมพาร์ดในทีม
ดูดิ
ผ่าน
ชาติอังกฤษ
พอแปะมากูยิ้มเลยนะ
ต่อไปครับ ชิบิลซิเซ่ ใส่เสื้อเบอร์อะไรที่ลิเวอร์พูล
เก้า
ถูก <laughs> หมดละลิเวอร์พูลหมดละ
โอเค
ต่อไป
หมดแล้วลิเวอร์พูล
เป็นหัวข้อแมนยู พร้อมนะครับ
เวลาเลยไม่ต้องรีบ
ยักษ์เดน
พีเตอร์สไมเคิล
ไม่
<laughs>
มันพูดเส้นเพื่อนเฮีย กูจะตอบแล้วมันพูดสไมเคิลได้วะ
เอาพี่หยุดทำไมอ่ะ
มึงอยู่ทำไมอ่ะ
ก็เป็นสไมเคิล
ก็พี่หยุดอ่ะ
มึงก็พูดเต็มเต็มในปีได้สไมเคิลอย่างเงี้ย
ก็พูดเป็นสไมเคิลไงแต่มันเร็วไง
มันสไมเคิลเฮียกูก็งงเลยสัตว์
รีบรีบ
หยุดดิ
เบอร์เสื้อของเดวิดเบ็คแฮม เบอร์แรกกับแมนยู
ยี่สิบสี่
ถูกต้อง
ช็อตช็อตช็อตไอ้สัตว์
ลึกไปปะวะ
แฟนลิเวอร์พูลยังรู้เลย
ท็อปเลอะหมดแล้วเนี่ยก็หมดให้เลอะเสื้อ ทำไงวะ
เบอร์เสื้อของ คาเซมิโร่ที่แมนยู
แปดสิบแปด
ไปอ่ะเฮ้ยไอ้แปดสิบแปด
ถูกต้อง
ได้ได้ถูกก็ถือว่าถูกอ่ะ
ถูกแล้วถูกแล้วถือว่าถูก
กูตอบเร็วอ่ะ เออ
ไอ้แปดสิบแปดเฮีย ได้เหรอ
มึงงงดิมึงงงดิ
โอ้ยแปดสิบแปดเฮียอะไร
มาคัสแรชฟอร์ดอายุเท่าไหร่
ยี่ห้า
ยี่สิบแปดยี่สิบแปด
ถูกต้อง
อะไรยี่แปดอะไร
<laughs> ยี่สิบห้า
มันก็ต้องเอาเทนนั่นแหละ
ข้อสุดท้ายของแมนยูครับ
โอ้ยหมดละ
ไมเคิลโอเว่นใส่เสื้อเบอร์อะไรที่แมนยู
สิบแปด
ผิด
เอ่อยี่สิบสอง
ผิดเบอร์เจ็ดทั้งคู่ครับ
ไอ้คาเซมิโร่
ไม่แล้วมันใส่เบอร์เจ็ดได้ไงวะ
อ้าวก็ใช่ดิ
ให้มันใส่เบอร์เจ็ดด้วยเหรอ
เออ
มันว่างไงเบอร์นั้นเบอร์ว่างพอดี
แม่ได้แม่แม่แม่นี่มันเสียวดิเสียว
กูเต็มหน้าเลย
ต่อไปจะเป็นโหมดฉายาล้วนๆเลย
โอ้ยอันนี้กูเก่งละ
สบายเลย
ทั้งบอลไทยทั้งบอลต่างประเทศทั่วโลกไม่ได้จำกัด
กูเก่งละ โอเคกูโอ้โห
อันนี้คือรู้อ่าเป็นฉายาที่ทุกคนรู้นะไม่ใช่แบบเอ้ยเออ
รู้ใช่ใช่ใช่
ตั้งเอาเองอะไรนี้นะเออ
เออเออ
พร้อมนะครับ ฉายาของซันเดอร์แลนด์
แมวดำ
ถูก ต้อง
Stadium of Light
อะไรเนี่ยสัตว์นั้นสนาม
ไอ้ตาใสแล้วนั่งไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไอ้สัตว์
ซันเดอร์แลนด์มีสองฉายานะมีเรือรบด้วยแล้วก็แมวดำ
อ้าว
อ่ะ
ก็ถูกไง
กูจะเอาอีกปะล่ะ
ไม่เอาไม่เอา
ต่อไป ฉายาของเบรนท์ฟอร์ดคือ
เอ่อเอ่อพึ่งน้อยพึ่งน้อยอ่ะ
ผิด
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ <laughs> พึ่งก็ถูกแล้ว
พึ่งหลวง
อ่า
<laughs> ผิด
อะไรอ่ะ
เออแล้วอะไรอ่ะ
พึ่งพิฆาตไงโอ
โอ้โหเฮีย้ กูยังไปต่อพี่คาบปีทีประจวบแล้วเมื่อกี้
ใครจะไปตั้งฉายาพึ่งน้อยวะ
พึ่งพึ่งน้อยร้อยล้านไอ้เหี้ย
<laughs> น่ากลัวชิบหายเลย
มันไม่มีที่แล้วล่ะต๊อบอุ้ยไอ้เหี้ย มันไม่มีที่ให้มันนี่แล้ว กูอยากเห็นหน้าตัวเองว่ะ
เหมือนเล่นสงกรานต์เลยอะ เดอะเชอรี่คือฉายาของทีมใด
โอ้โหเฮีย
ในพรีเมียร์ลีก เดอะเชอรี่คือฉายาของทีมอะไร
บอลหมัด
ถูกต้อง
เฮ้ ย เหมือนคุ้นๆอยู่แต่ว่าจำไม่ได้ว่าทีมอะไรอะไร
มึงป้ายไงเฮีย
ก็มันเดี๋ยวไม่ติด
แม่งสัตว์
เดี๋ยวเขาจะเรียนหลุดนะ
ฉายาของแบ็คเบโลเวอร์
กุหลาบไฟ
ถูกต้อง
เฮ้ยคิดไม่ทันอ่ะ
มึงคือถ้าเรื่องไหวพริบมึงไม่ได้ไง
ได้หมดแหละ
นกแก้วฉายาของทีมอะไร
นอริชซิตี้
ผิด
พ่อมึงกับนกแก้วนอริซิตี้เฮีย
และนกขมิ้น
นกแก้วอ่ะ
เอาดิ
มึงไม่รู้จริงเหรอ
เอาดิ
นกแก้วอ่ะ ไอ้เอ้ยกูลืมเลย นกแก้วไอ้นี่ Queen's Park Rangers
ผิด เอสปันยอน
เหี้ย ไอ้ดูในพรีเมียร์ลีก
บอกว่าทั่วโลก นกขมิ้นนอริชเฉยเลย
เหี้ย ไม่รู้ว่ากูนกนกมากูไปก็
ไอ้เหี้ยโคตร แต่แม่งน่าอายจริงนะนกนกไอ้เหี้ยนอริชนกแก้วไอ้สัตว์เหมือนมันโง่อ่ะไม่ตอบ
ก็นกเหมือนกันนกก็เป็นนกขมิ้นนะ
ทั่วโลกนะชาวเกาะฉายาของทีมอะไร
เรอัลมายอก้า
กะกะทิกะทิกะทิชาวเกาะ
เรอัลมายอก้า
ถูกต้อง
กะทิชาวเกาะ กูถูกเหรอ
เกิด
ที่ชาวเกาะ
อะไรวะ
บียาเรอัลมีฉายาว่า
เรือใบสี
เรือดำน้ำสีเหลือง
ถูกต้อง
ฟ้า
<laughs> เรือใบสีฟ้า
ไอ้สัส นี่เมื่อกูมาแข่งกับใครเลยสมองพังเลย
โรม่ามีฉายาว่า
เอ่อ
หมาป่าเหลือง เหลืองแดง
ถูกต้อง ตายแล้วลีซอ
หมาป่าเหลืองแดงวะ
อ้าวใช่
ก็หมาป่าก็
ก็สีโลโก้เขาไง
เออถ้าหมาป่าไม่ได้นะ
พอแล้วหมาป่าเหลืองแดงผิดนะ
ถูกเป็ดซิลนี่มันมีซิลอ่ะ
ดีๆนะอิตาลีนะตอนนี้วิโอลาฉายาของสโมสรอะไร
ไอ้นี่นาโปลี
ไม่
ผิด
วิโอล่า
อ้าวเรื่องอะไรอ่ะ
ไอ้นี่ไงฟิออเรนติน่า
ถูกต้อง
เฮ้ยถูกได้ไงวะ ไม่มีที่แล้วเหี้ย ต๊อบมึงดูกางเกงกูดิ
นกนางนวลคือฉายาของสโมสรอะไร
เบรเมน
ถูกต้อง
เหี้ยเหมือนกูรู้เลยอ่ะกูนึกไม่ออกอ่ะ
นี่เขาได้เปรียบก็อ่านข่าว
อ่านข่าวมันชั่ว ไอ้ชั่วเปิดรูปดิ
ฉายาของสตุตการ์ด
โอ้ยเหี้ยไม่ได้แล้วกู ห้างขายยา
พ่อนั่นเลยเว้ยสัตว์ ม้าขาวสุดกัด
ถูกต้อง เทเลยไหม
เชื่อ
คือเกมนี่เหี้ยเหมือนกันนะ
คุณ คุณเชื่อป่ะ
คือกูจะไปรู้ได้ไงอ่ะ
ผมไม่ต้องรีบตอบเพราะเดี๋ยวมันมันมันรีบอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันไปเอง
ห้างขายยา กูไม่ต้องรีบเพราะกูก็ไม่รู้อีกกูตอบไปงั้นแหละ
ไอ้จิ้มจนไม่มีที่จิ้มไอ้สัตว์หน้าแม่ง
มึงทาหน้ากูเลยวะล่ะ
ต่อไปเกี่ยวกับบอลไทย
เอ้ยโอ้โห
โอ้ยเหี้ยยากแล้ว
อะไรเปรียบอ่ะ
ไม่ผมไม่เล่นบอลไทยมานานแล้วเลิกบอลไทย
ฉายานะ
ออกตัวไปก่อน
ราชันโคขาวคือ
ลำพูนวอริเออร์
ถูกต้อง โอ้โหออกตัวอย่างสวย
เออนั่ง ให้แม่งนั่งนิ่งไป
ค้างคาวไฟ
สุโขทัย
ถูกต้อง เตะบอลจริงเปล่าวะ
แม่ไอ้เหี้ยเอาจริงนะเหมือนเล่นกับคนใบ้ไอ้สัตว์
กูไม่ได้เอาสมองมาวันนี้
ฟังนะครับรถม้ามรกต
ลำปาง
ลำปางอ่ามา
ฟังไม่ถูกก่อน จิ้มล่าสุดเมื่อไหร่เนี่ย
ตอนนี้มันตอบผิดอะ
ทรงเหมือนเป็นคนอีสุอีใสเลย
พร้อมกิเลนพยอง
เมืองทอง
เมืองทองกูตอบก่อน
พร้อม
ไอสัตว์มึงจิ้มดิ
อะไร ก็จิ้มนี่ไงจิ้มแล้วมือ
มึงป้ายเป็นสันเลยเฮีย
ไม่พอจิ้มแล้วมือมันหล่นพอดี
ใช่
ฉายาของหนองบัวพิชยะ
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
หนองบัวพิชยะ
ไอ้เหี้ยทีมกูเพิ่งเจอเมื่อวานเองอะ
สัตว์ปีกสัตว์ปีก
อ้าวสัตว์ปีกเหรอกูนึกไปอีกอันไอ้เหี้ย
เมื่อมันตอบไปเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยอะไรวะหนองบัว
พญาไก่ชน
ถูกต้องโอ้โหเป็นไง
เฮ้ย แม่งกลัวว่ะ
มึงโกง
เฮ้ยมึงไป
มึงดิ้นมึงดิ้น
โดนกดตากู
ต่อไปครับ
ไอ้เหี้ยไม่รู้อะไรเลยว่ะ
ฉายาของเชียงรายยูไนเต็ด
กวางซง
ลีโอสเตเดียม
กว้างโค้งถูกต้อง
ทำไมเหี้ยนึกไม่ออกเลยวะ
นี่เล่นมุกป่ะเนี่ย
วันนี้ไม่แล่นเลยสมองไม่แล่นเลย
เล่นมุกป่ะ
นึกเหี้ยไม่ออกเลยอ่ะตอนเนี้ย
โค้ชของทีมบุรีรัมย์คือ
เอ่อนี่อินอินอิชิอิ
ถูกต้อง <laughs> นี่มาจากไหนวะ
นิชิโนะไปแล้วเมื่อกี้ที่ไอ้นิชิโนะ
โค้ชโชคทวีพรหมรัตน์คือโค้ชที่
ท่าเรือ
เอาแล้วเว้ย มารัวๆโค้ชรังสรรค์คือโค้ชทีม
กูผิดอะไร เทโล
บอลิเทโล
เทโลครับ
ฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้เร็วกว่าครับ
จะป้ายดิ
คำถามสุดท้ายครับ
โอ้ย เว้ย
หมดแล้ว นครราชสีมาฉายาคือ
แมวดำ
มาสด้า เอฟ ซี
ผิดผิดทั้งคู่
เอาแมวดำ
สวัสด
ไม่ใช่
ที่อะไรวะ
แคท
สวัสดิ์แค่กูเลยพูดเลย กูพูดอะไรแมวดาวอะไรกูพูดอะไร
ไม่มึงรีบไง
มาสด้า เอฟซี
พอกูตอบมึงรีบ
มาได้เอฟซี ผิดทั้งคู่
ไอสัตว์แม่ได้ดิเอาดิ
อ้าวเหี้ย เฮ้ยหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วขอดูหน้าหน่อย
ดูเหี้ย เต็มหน้ากูแล้วเนี่ย
อ่ะถ่ายรูปห้าสี่สามสอง ก็ถือว่าคนที่
ไม่ได้เรื่องเลย
มีไหวพริบเยอะที่สุดก็คงเป็นพี่ต๊อบอะนะ
ครับ
อย่าเรียกไหวพริบดีกว่าเรียกมีความรู้
นี่ถ้าไอ้ดำนั่งเนี่ยโอ้โหไอ้ดำหน้าขาวเลย
หน้าขาวแม่งหน้าขาวหน้า
เรียบร้อย
แม่งพูดไม่ได้เลย
จริงๆต้องมานะ
ไม่แต่คุณคุณเป็นคนไม่ใช่คุณไอ้นี่อ่าไม่มีไหวพริบนะแต่คุณ
ไม่มีสมอง
ใช่ใช่
ไอ้ฉายาเบมงเบเม่นจะไปรู้ได้ไงวะ
มันไทยลีกมันยังไม่เอาเลยอ่ะ
ไทยลีกมัน
นั่งนิ่งเลยเฮีย
มันอึนอึนหน่อยอึนหน่อย
แต่ถ้าเทิดศักดิ์มีฟันหน้ากี่ซี่อ่ะรู้ไหมอ่า
สอง
บุลลี่ ก็เห็นแล้วนะฮะถ้าเรื่องไหวพริบ ผมบอกเลยว่ายังไงผมก็นำห่างเดี๋ยวครั้งหน้าไอ้นี่ผมดูไอ้จีโน่จีโน่น้องจีโน่เขาเล่น
เออไปดูน้องมา
ที่มีเป็นหมอนเขาเล่นกับแฟนเดี๋ยวกูเล่นกับมึง
เออได้
เอาหมอนเลยนะเทแป้งโป๊ะโป๊ะโป๊ะกูอยากทำเงี้ย
กูถูกหมดอ่ะอันเนี้ยกูไม่มีห่วง
เดี๋ยวขอยืมไอเดียจีโน่มาเล่นหน่อย
ถ้ามีให้เลือกกูถูกหมดอ่ะกูไม่กลัวหรอก
เออครับ
ไปพอแล้วแค่นี้แหละ
ครับ
เจอกันใหม่เกมหน้าเจอกันใหม่เทปหน้าครับสำหรับ YouTube Challenge ของเรานะฮะวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี ธนโชติดีไซน์ ลงตัวทุกการตกแต่ง ตอบโจทย์ทุกฟังก์ชัน เพื่อบ้านที่สวยงามของพวกคุณ ต้องทีมงานธนโชติบิวอินดีไซน์เลยครับ รับประกันงาน หนึ่ง ปีเต็ม